ฉันไม่ใช่คนดีเท่าไหร่นัก ฉันนึกร้องกันไปไม่ยอมรับฟังใคร ใช้ชีวิตตามใจที่คิดไว้ ทำอะไรเพื่อใครก็ไม่เป็น ฉันมันตัวปัญหาโอ้โอ จะมีใครไหมที่ต้องการ แล้วเธอก็เข้ามาจับมือฉัน ตอนไม่มีใครโนโน บทเพลงเพลงนี้จะแทนคำนั้นที่ก็ไม่รู้ว่าต้องพูดมา ในวันพรุ่งนี้หรือในทุกวันเพื่อให้เธอรู้ว่าเธอนั้นสำคัญกับฉันแค่ไหน รู้ตัวบ้างไหม รู้ตัวไว้เธอคือทุกอย่างเหมือนเป็นหัวใจ ช่วยอยู่กับฉันต่อไป ในวันที่เหลือยังคงมีเรา ในวันที่เหงายังเห็นเธออยู่อยู่ใกล้ๆฉัน อยู่เป็นความหวังให้กันตลอดไป